กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม New Sasha The Gaming ครับ แล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Kamen Rider Super Climax Hero Wizard นะครับ เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ซึ่ง Wizard ก็ต้องเปิดด้วย Wizard เลยนะครับ แล้วก็เป็นมาไรเดอร์ที่เพิ่งจบกันไปนะครับ เอาเป็นโฟเซ่แล้วกันนะครับ ก็พันพันภาคนี้ให้กูทำยังไงวะ แม่งเลย ต้องเลือกอาวุธให้มันอีก นี่แหละ แรนดอม ก็เกมนี้ผมเล่นจนจบ mission หมดแล้วนะครับ ก็เป็นการเล่นแบบต่อสู้กันเฉยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เอาไปโหลด Happy Chicken ตัวเองนะครับผม แล้วก็น่าจะหาเจอแล้วนะ พิมพ์คำว่า Kamen Rider โอ้ย ไม่ไหว ฟอร์มนี้ไม่ไหว นี่ เป็นไงล่ะมึง ดำดินคิก ดำดินคิก อย่าพึ่ง Climax Time ครับ ยัง Climax Time ไว้ทีหลัง Climax Time วิธีการกด Climax Time นั่นก็คือกดตัวสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กดตัว X เนี่ยพร้อมกันให้เป็นแบบนี้นะครับ ไซโคล เท่จริงนะครับ เอายังมีอีกฟอร์มหนึ่งที่ต้องการใช้ ฟอร์มนี้นะครับจ้าบมากเลยใช่ไหมล่ะ นี่เป็นไงล่ะมึง นี่ ชนะแล้วครับผม ต่อไปเป็นใครดี เอาเป็นไฟแล้วกันนะครับ เกมนี้สามารถที่จะ เล่นแบบนี้ได้นะครับผม เลือกตัวเล่น ไฟ กับ นี่ คาบุโตะร่างสุดยอด hyper อะไรนะ hyper คาบุโตะอ่ะ เป็นคูกะแล้วกัน โชเฮนชิน แปลงร่างใหม่
誰を使用するんです。
โอเค ซึ่งจะบอกเลยว่าคูกะกับ ไม่ใช่คูกะดิคูกะกับอากิโตะเนี่ย ผมมองแบบแวบๆมันหน้าตาเหมือนกันมากเลยนะ มาถึงก็โดนเลยนะ อากิโตะ มาถึงมันก็ไคลแม็กซ์แล้วเหรอวะ โอ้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  ไม่ได้ครับเกมนี้ปล่อยโอกาสไม่ได้เลย ใช่ครับเกมนี้เปิดโอกาสไม่ได้เลยเพราะว่า เลือดมันลดไวมาก และนี่เป็นร่างสุดยอดด้วย แต่ก็อากิโตะนี่ไม่ใช่อากิโตะดิ คูกะนี่ก็ยังมีร่างสุดยอดอีกร่างนึงนะที่เป็นว่า ultimate ร่างสุดยอดใช่ไหม แล้วร่างนั้นก็อย่าไปนับมันเลยนะเพราะว่าแม่งกากชิบหายอ่ะมึงไม่น่าเรียกว่าร่างสุดยอดเลยเนี่ย ไอสัตว์เอ้ยกูจะโชว์สักหน่อยพองตาย เรียกมาสองคน ไม่ได้เว้ย อ้าวตายซะงั้น เฮ้ย เท่เนาะ แต่ก็ยังว่าแหละครับ เรามาดูนี่กันดีกว่า คาบุโตะ ร่างธรรมดานี่แหละ ดีเคท ซึ่งวิธีการเล่นดีเคทนะครับเราก็เลือกตัวเอาเป็นคาบุโตะเหมือนกันนี่แหละ แล้วก็เลือกอาวุธของมัน ในการกดอาวุธนะครับเราต้องกดลง แล้วเราก็ต้องกด O ไปด้วยนะครับถึงมันจะมีอาวุธออกมาให้ เอาเป็นดาบเบสแล้วกันเนาะ แรนดอม
ラウンド
เกมนี้คาบุโตะสามารถ cat off ได้ด้วยไม่ใช่ cat off ดิ ของอัพได้ด้วยนะครับ อ้าวมึง อ้าวแล้วไง ดู เอ้ย วิธีการ ของอัพเดี๋ยวก่อน ไว้ ลอมทูแล้วกันนะครับ วิธีการคอปอัพนะครับเราก็กดปุ่มเลื่อนลงมา สะใจมึงไหมสัตว์ โอ้โห โอ้ย เกมนี้เปิดโอกาสไม่ได้ อย่าไปเปิดโอกาสให้มัน ไม่งั้นจะเจอแบบนี้อ้าวเฮ้ย โอ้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  ไม่ได้โอ้ยสังงั้น โอ้โห ไม่น่าวิ่งไปเลย นี่แน่ คุณย่าเคยพูดเอาไว้ ความชนะ คือสิ่งที่ถูกต้อง หรือเปล่าวะ ต่อไปก็ เอาใหม่เดี๋ยวผมสอนวิธีการใช้ดีเคทใหม่นะครับ ดีเคทนี่ครับเราก็เลือกตัวไป ฮิกิ แล้วก็อาวุธของมัน โชเอนชิน ไป สองเพื่อนซีนะครับ ยูโซ นี่แน่ วิธีการใช้วุธครับกดลงครับแล้วก็กดโอพร้อมกัน อ้าวสังงั้นโอ้โอ้ย โอ้ย เอ้ยใจเย็นน้องให้พี่มีที่ยืนในสังคมบ้าง โอ้โอ้โอ้โห นี่แน่ ไปเลยดีเคกูรู้มึงทำได้ เออ เท่ไม่หยอกแล้วเราเดี๋ยว นี่แน่ โอ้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  อ้าวสังงั้น โอ้ยอะไรวะ กูไม่ไหวแล้ว เฮ้ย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 กูกาใจเย็น อ้าวเฮีย เอาละครับวันนี้ก็พอกันก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเริ่มแรกนะครับแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์และกดแชร์ถ้าเกิดอยาก เห็นตัวมาสค์ไรเดอร์ตัวไหนโดนตืบหรืออยากให้เห็นตัวไหนตืบตัวไหนก็บอกได้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ